สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องทุกคนเจอกันอีกแล้วกับจ่าโออเมริกา AROUND THE WORLD วันนี้จ่าจะมาชวนคุยเรื่องไม่ได้ชวนสิฮะ มันเป็นคำถามที่จ่าได้อัดคลิปไว้เมื่อวานนี้ แล้วถามพี่ๆน้องๆในสมาชิกว่าอยากให้จ่าทำคลิปไหน ระหว่างคลิปการไปสงครามครั้งแรก หรือทำคลิปเกี่ยวกับการประสบการณ์เสียวในบาเรน แต่มีเสียงออกมาทั้งหมดแล้วบอกว่าอยากฟังคลิปการทำเกี่ยวกับการไปทำสงครามครั้งแรกของประสบการณ์จ่ายังไง ตามจ่ามาครับผม
What we do here is go back, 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 back.
ยังไม่
Oh my.
โอเคครับ ต้องเข้าใจอย่างหนึ่งคือว่าสงครามเนี่ยนี่มันปี 2001 ใช่ไหมฮะจ่าก่อนที่จ่าจะไปพูดถึงตรงนั้นต้องเข้าใจไทม์ไลน์ก่อนว่ามันเริ่มมาจากไหนจ่าเข้าบรรจุทหารมาปี 2001 เดือนเมษาไปโรงเรียนทหารต่างๆ นานา แล้วจบหลักสูตรประมาณเดือน สิงหาปี 2001 นะครับ พอจบหลักสูตรเสร็จจาก็ถูกส่งไปประจำการอยู่บนเรือ USS Kitty Hawk USS Kitty Hawk ประจำการอยู่ที่โยกุสกะญี่ปุ่นหรือ Japan นะฮะจาก็ถูกรายงานตัวลงไปบนเรือประมาณปลายเดือนของเดือนสิงหาประมาณ 21-22 นึกภาพดูฮะจ่าเพิ่งไปถึงไม่กี่วัน นั่นแหละเป็นต้นเหตุว่าจ่าไปถึงเรือตอนไหนนะฮะพอไปถึงเสร็จเนี่ยก็พยายามปรับตัวนู่นปรับตัวนี่พยายามที่นอนคือเป็นทหารใหม่ไม่รู้เรื่องอะไรเลยฮะไปถึงเรือก็เรือแบบใหญ่โตมโหฬารใครจะไปรู้ล่ะฮะเด็กบ้านนอกอย่างจ่าใครจะไปเจอใครจะไปรู้ว่าเรือมันใหญ่มาฮือมาขนาดนี้ใหญ่มากๆครับเครื่องบินรบเกือบ100กว่าลำคนเกือบ 5,000 กว่านายโหแบบห้องอาหารตึกเท่ากับ 20 ชั้น ก็ต้องใช้เวลาเหมือนกันที่ต้องปรับตัวนะฮะแต่เรามาเข้าประเด็นเลยนะฮะวันนั้นนะฮะวันที่ 11 ยังเป็นเวลากลางคืนของญี่ปุ่นอยู่แล้วจ่าได้ไปกินข้าวข้างนอกกับเพื่อนจ่าในร้านอาหารญี่ปุ่น ความรู้สึกมันเป็นแบบนี้ฮะทุกคนที่เป็นคนญี่ปุ่นในร้านอาหารเขาเงียบหมดเลยฮะเพราะเขาเห็นข่าวแต่เป็นภาษาญี่ปุ่นแล้วก็ทั้งภาษาพูดภาษาเขียนแต่เราไม่รู้อะไรเลยเรายังงงๆว่าเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นคนญี่ปุ่นแบบหน้าตาแบบเหวอแบบไม่ถึงว่าเหวอแต่ว่าตกใจอ่ะเราก็เขาเกิดอะไรขึ้นกันคุยกับเพื่อนก็โอเคกินข้าวไปสักพักหนึ่งมันเริ่มแบบดูทีวีคนดูทีวีกันแบบยืนจ้องดูทีวีกันอ่ะดูอ่ะเราดูกันบ้างสิเราก็ดูเราก็เห็นตึกมี2ตึกแล้วเกิดไฟไหม้ขึ้นมาในใจตอนนั้นก็คิดว่าโอ้โหหนังเรื่องอะไรเนี่ยฮอลลีวูดระดับไหนชุดไหนเรื่องอะไรทำไมเราถึงไม่รู้มันเหมือนจริงมากเพราะไม่รู้เลยฮะว่าภาษาญี่ปุ่นเขาเขียนข้างล่างเราเขียนว่าอะไรเพราะเราไม่รู้เรื่องแต่สักพักมาคนญี่ปุ่นก็เริ่มพูดถึงกันแล้วเราก็พยายาม ประกอบยังไงดีอะพยายามเอารูปภาพต่างๆแล้วก็สิ่งที่เรารู้ต่างๆแบบรอบตัวเราแล้วก็พยายามทำความเข้าใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วเรา ถึงรู้ว่ามันเป็นการตึกถล่มแต่ตอนนั้นก็ยังไม่แตกตื่นอะไรมากฮะแต่สักพักหนึ่งก็โทรศัพท์ก็ถูกเรียกตัวทุกคนกลับเข้าค่ายกันฮะในใจตอนนั้นก็พอรู้แล้วฮะว่ามันเกิดอะไรขึ้นแต่พอไปถึงเรือเท่านั้นแหละฮะทุกคนนี่ขึ้นแบบทหารทุกนายเนี่ยอย่างที่จ่าบอกเนี่ยในเรือเนี่ยก็จะมีส่วนมากจะอายุเท่าๆจ่ากันทั้งนั้นประมาณ 17 จนถึง 21 22 มีแต่เด็กๆไงฮะแต่ทุกคนขอบอกเลยฮะมันเป็นความรู้สึกที่ ขนาดจ่าก็เพิ่งมาบรรจุได้ไม่นานนะฮะแต่ทุกคนลุกเป็นไฟฮะมันมีความหมายแบบมันไม่ได้มีความหมายว่าโกรธแก้แค้นแต่มีความหมายแบบว่าฉันจะเอาคืนเด็กๆทุกคนแบบ yeah we go get โอ้โหแบบเป็นความรู้สึกที่แบบปลุกระดมกันมากเลยฮะถ้าจ่าจะเทียบก็คงแบบหมู่บ้านบางระจันแบบทุกคนที่แบบลืมกันไปเลยครับว่าตัวเองอยู่ที่ไหนตัวเล็กยังไงแต่ว่าไม่สนใจอ่ะเฮ้ยไปเลยอะไรอย่างเงี้ย เป็นความรู้สึกแบบนั้นเลยฮะแล้วจ่าก็บอก เย่ เย่ คือมันก็คล้อยตามนะฮะ ก็เป็นความรู้สึกที่พูดออกยากฮะระบายออกยากเนาะมันพูดไม่ถูกเหมือนกันฮะเพราะไม่มีใครอยากไปสงครามหรอกฮะแต่ถึงเวลานั้นน่ะถึงแม้ว่าตอนนั้นคุณไม่อยากจะไปสงครามแต่เพื่อประเทศชาติแล้วตอนนั้นมันไปกันหมดแล้วฮะทั้งทหารไม่สนใจแล้วฮะขอเอาคืนอย่างเดียวอ่ะคือแบบเรายิ่งประธานาธิบดีมาพูดว่าเฮ้ย เราเดินหน้าแบบทุกคนแบบเฮ้ แบบเฮกันอะแบบคือผมรู้นะว่าทหารอเมริกันเขาไม่ค่อยจะมีการ มีพาเลทโชว์พลังโชว์ power โชว์อะไรเงี้ยไม่มีนะฮะตั้งแต่จ่าเป็น 18 19 ปีมาเนี่ยไม่เห็นไม่ค่อยจะมีเลยฮะจะมีก็นิดๆหน่อยๆโชว์เป็นงานดงงานเด็กแต่ว่าจะมาเป็นวันทหารแล้วมาเดินเป็นนำกองพลมาหมดนี่แบบแทบจะไม่มีฮะแล้วเห็นทหารกลุ่มเด็กเหล่านั้นหรือว่ารวมทั้งจ่าไปด้วยเนี่ยแล้วคือทุกคนแบบพร้อมกันมากนะพร้อมใจกันมากไปด้วยกันแบบนี้ต้องเอาคืนให้ได้ฮะพอความรู้สึกนั้นเสร็จเรือก็เก็บตัวประมาณ 3 วันฮะเรียกระดมคนทุกคนกลับขึ้นมาหมดเรือก็ทำเตรียมการออกเรือนะฮะภายใน 3 วันเรือออกไปเลยครับต้องเข้าใจอย่างหนึ่งว่าเรือ USS Kitty Hawk เนี่ยเป็นเรือบรรทุกเครื่องบินคลาส Kitty Hawk นะฮะ จุดประสงค์ของเรือบรรทุกเครื่องบินที่อยู่นอกประเทศมีแค่ลำเดียวตอนนั้นแล้วก็ตอนนี้ก็มีลำเดียวที่เป็นเรือบรรทุกเครื่องบินประจำการอยู่นอกประเทศก็เขาจะเรียกว่า forward deploy พูดง่ายๆก็ถ้าเปรียบเป็นไทยก็ 191 นะฮะ ส่วนอเมริกาก็เป็น 911 ก็คือเป็นเบอร์ที่แบบemergency แบบฉุกเฉินเรือลำนี้ถูกสร้างมาไม่ถือว่าถูกสร้างมาแต่ว่าตำแหน่งแล้วก็จุดที่เขาวางเรือลำนี้อยู่ก็คืออยู่ในญี่ปุ่นก็คือพร้อมที่จะออกไปปฏิบัติภารกิจได้ทุกเมื่อเขาถึงเรียกว่า forward deploy ก็คือส่งไปข้างหน้าเลยคือไม่ว่าเกิดเหตุอะไรเรือลำนี้ไปก่อนคือฉุกเฉิน911 191 โทรมาเราไปครับถูกต้องแล้วฮะประธานาธิบดีเลือกเรือลำนี้ USS Kitty Hawk ส่งไปต่อกร กับผู้ก่อการร้าย กลับมาที่จ่าก่อน ประสบการณ์0 วันออกเรือยังไม่เคยออก มาถึงเรือยังไม่ถึงเดือน ยังเกิดอะไรขึ้น เอาแบบนี้ฮะ พูดตรงๆจ่าเข้าทหารมาเนี่ยอยากมาเป็นทหารบก อยากใช้ปืน อยากโยนระเบิด อยากเป็นเหมือนทหารไทย เพราะว่าไปงานเด็กที่เมืองไทยตอนเด็ก ๆ ที่ฤดูหนาวลำปางเนี่ยมีความรู้สึกว่าอยากจะเป็นทหารมากๆ ไม่เป็นทหารหรือเป็นครูครับเพราะพ่อเป็นครู พ่อแม่เป็นครู ก็มีความรู้สึกว่าไม่เป็นทหารก็เป็นครูนะฮะสองอย่างนี่แหละ แต่ความรู้สึกตอนนั้นก็คือว่าเออเฮ้ยเราจะไปสู้รบกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้ว จ่ายังยิงปืนไม่เป็นเลย แล้วเราจะไปสู้รบกับใครอ่ะ นี่ต้องเข้าใจนะครับว่าจ่า ไม่เคยออกเรือมาก่อน ไม่รู้มาก่อนว่าทหารเรือเขาทำยังไงทำอะไรเราไม่รู้ แต่รู้อย่างเดียวว่าตอนนั้นเธอคือว่าเรือไปสงคราม แต่ในใจเราอึดอั้นและถามตัวเองว่าเออเฮ้ยสู้ก็สู้ว่ะมันถึงตรงนั้นแล้วยังไงยังไงฉันก็ต้องสู้อ่ะแต่ระเบิดฉันยังโยนไม่เป็นเลย เห็นในหนังแบบปลดสลักแล้วโยนอย่างนี้ ฉันยังไม่เคยฝึกปืนกงปืนกล M16 M16 ฉันยังไม่เคยถือ ไปเรียนหลักสูตรทหารเรือมา 4 5 6 เดือน ฉันยังไม่เคยเห็นเขาสอนอย่างนั้นเลย บ้าหรือเปล่า คือแบบมันเร็วมากฮะมันเร็วมากจนแบบ คือต้องคล้อยตามไปกับเขา แต่เราก็โอเค เอาไงเอากันวะยังไงเราไม่ได้ไปคนเดียวนี่หว่าไปกันทั้ง 5,000 กว่านายฮะก็เรือก็ออกไปฮะภายใน 10 วันเรือก็ถึงที่ สถานที่ที่เรือต้องไปปฏิบัติภารกิจนะฮะก็อ่าวเปอร์เซียประมาณนั้นฮะแล้วก็ช่วงเวลาเรือเดินทางเรือเดินทางไปเนี่ยก็ อย่างที่เรารู้ถ้าเรือมาทางญี่ปุ่นก็จะแวะเข้ามา Strait of Malacca นะฮะก็ผ่านสิงคโปร์แล้วก็ จำไม่ผิดก็มาเลแล้วก็ตัดผ่านมาเข้ามาอ่าวอินเดียไอมหาสมุทรอินเดีย แล้วก็ตรงยิงตรงไป อ่าวเปอร์เซียพอเราไปถึงตรงนั้นนะฮะ ช่วงเวลาเดินทางสิ่งหนึ่งที่จ่าแปลกหูแปลกตามาก ก็คือว่าทุกทีเนี่ยมันจะมี section ตรงเรือเขาเรียกว่า Hangar Bay Hangar Bay ก็คือว่าเป็นชั้นกลางของเรือ แล้วในเรือของ section นี้เขาจะเป็นที่เก็บเครื่องบิน แต่เรือครั้งนี้ได้ออกไปโดยการที่ไม่มีเครื่องบินตามไปด้วย มีเฮลิคอปเตอร์สองสามลำแค่นั้นครับจ่ามารู้ที่หลังว่าเหตุผลที่เขาไม่ได้เอาเครื่องบินไปด้วย หรือว่าไม่ได้เอา Air Wing ตามไปด้วย เพราะเขาจะใช้เรือ USS Kitty Hawk เป็นสถานบังคับบัญชาการศูนย์กลางของ Operation นี้ โดยการให้หน่วย Special Force หรือว่าทหาร นักรบพิเศษบินลงไปเหมือนคล้ายๆ เหมือนค่ายเลยฮะเพราะว่าตอนนั้นมันสงครามเป็นไปเร็วมาก และเรายังไม่ได้บอก ally หรือว่าแบบบอกพันธมิตรฉันจะเข้าไป แต่ตอนนั้นอเมริกาไม่สนใจแล้วไปก่อนแล้วเขาเลยใช้เรือบรรทุกเครื่องบินของจ่าที่จ่าประจำอยู่เนี่ยเป็นคล้ายๆเหมือนศูนย์ บัญชาการ โดยการให้นักรบพิเศษ หรือว่าทหารพิเศษหน่วยต่างๆเนี่ยมา ใช้เป็นพื้นที่บินเข้าบินออก แต่ไอ้ Hangar Bay ที่จ่าพูดถึงเนี่ยที่ห้องเก็บเครื่องบินชั้นกลางเนี่ยมันไม่มีเครื่องบิน แต่รู้ไหมครับว่ามันมีอะไรระเบิดปืนแบบโอ้โห ต้องนึกภาพดูนะฮะเรือบรรทุกเครื่องบินเนี่ยมีประมาณสัก4สนามฟุตบอลต่อกันยาวๆอ่ะ คิดดูอ่ะแล้ว4ฟุตบอลสนามยาวๆเต็มไปกับปืนกับระเบิดอ่ะไอเราก็เด็กอย่างเรายังเป็นทหารไม่ถึงปีเข้าไปแล้วก็นึกภาพว่า ชีวิตนี้กูคงจบแน่ๆ <laughs> ปืนยังไม่เคยสอนให้ยิงระเบิดยังไม่เคยจะโยน รู้สึกอาวุธเยอะเหลือเกินแต่เอามายังไงก็ใช้ไม่เป็น แต่มารู้ทีหลังว่าอาวุธเหล่านั้นมันไม่ใช่เป็นอาวุธของจ่านะฮะเพราะจ่าได้สมัครมาเป็นทหารเรือในตำแหน่งวิศวะก็ทำงานในห้องเครื่องนะฮะเป็นผู้เฝ้าห้องเครื่องทำงานเกี่ยวกับเครื่องต้มน้ำนะฮะใช้พลังงานไอน้ำให้เอาตัวไอน้ำไปหมุน turbine ก็เอาไปทำไฟฟ้าทำน้ำจืดและทำให้เรือวิ่งแล่นนั่นคือหน้าที่ของจ่าแต่จ่าไม่ได้รู้ <laughs> ตอนนั้นไม่ได้รู้จริงๆเลยฮะคือในตอนนั้นก็คือว่าเอาไงเอากันนะไปก็ไปจะให้ไปทำอะไรก็ไปไปป่ะไป อายครับทุกวันนี้ไอ้ภาพลักษณ์ที่ทุกคนมองจ่าก็จะเป็นเหมือนโอ้ย combat โชกโชนแบบบรรจุมาแล้ว19 ปีโอ้โหทุกคนนี่ต้องแบบ <laughs> เกรงขามเลยแต่ปืนนี่ยังไม่เคยใช้เลยฮะยังไม่เคยยิงเลยฮะใช่แล้วฮะนั่นคือชีวิตจริงฮะจ่าก็เป็นทหารช่างทำงานในห้องเครื่องนะฮะสุดท้ายมาเรือได้ออกไปทั้งหมด86 วันเป็นการออกเรือที่ลูกเรือถูกตัดออกจากโลกภายนอกเราไม่รู้เลยฮะเรารู้อย่างเดียวก็คือมีผบ.ผู้บังคับบัญชาของเรือมาพูดใน 1MC หรือว่าในบ้านเราก็โทรโข่งนะฮะที่ทั่วเรือแล้วบอกว่าสถานการณ์ตอนนี้เป็นแบบนี้ภารกิจของเราเป็นแบบนี้ ช่วงติดต่อทางบ้านก็ยากหน่อยฮะได้เขียนจดหมายไปบ้างโทรก็เป็นบางครั้งบางคราอีเมลนี่อย่าพูดถึงเลยฮะตอนนั้นก็ทุกอย่างก็ยังปิดหมดแต่ตอนนั้นความสามัคคีของทหารเรือนี่เยอะมากเลยฮะไม่มีใครมา complain ไม่มีใครมาบ่นไม่มีใครอะไรพูดอะไรไม่ดีเลยฮะทุกคนรู้ว่ากำลังอยู่ในสถานการณ์อะไรอยู่แล้วเขาก็พร้อมที่จะเจอกับภารกิจต่างๆที่ทางประธานาธิบดีหรือว่าทางประเทศอเมริกาต้องการเราพร้อมฮะ86 วันก็ทำงานบนห้องเครื่องจนตัวเองเริ่มรู้แล้วว่าโอ้โหนี่คืองานเราส่วนไอ้ปืนที่เห็นในไอ้ห้องเก็บเครื่องบินเราก็ไม่ได้ไปยุ่งอะไรกับเขา ช่วงนั้นก็ จะเห็นเขาเล่ามานะฮะว่ามันมีบางคืนที่เขาเก็บศพทหารมาแล้วก็เก็บเอาไว้ในตู้เย็นใน ห้องเก็บศพไม่รู้จริงหรือเปล่านะฮะอันนี้แต่ว่าเห็นผ่านๆแล้วเราเป็นคนไทยจ่าเป็นคนกลัวผีมากๆฮะจะผีอะไรก็แล้วแต่จ่ากลัวครับแล้วมีคนมาพูดมาเล่าเรื่องโอ้เก็บศพโอ้โหหดหูมากอีกเอาละแกเอาไงล่ะคราวนี้สงครามที่จ่าได้ผ่านไปครั้งนั้นนะฮะ86 วันเขาเรียกว่า Enduring Freedom ก็อย่างที่เรารู้กันก็คือตึกถล่มนะฮะ 9/11 86 วันเรือก็กลับฮะกลับไปญี่ปุ่นต่อแต่ก่อนที่จะกลับเข้าญี่ปุ่นเรือก็ได้เข้าแวะเมืองไทยและมันเป็นประสบการณ์ครั้งแรกที่จะได้เข้าเที่ยวกับเรือที่เรือเข้าท่าแล้วได้แวะเที่ยวแล้วมันเป็นอะไรที่เหมาะเจาะมากๆเพราะว่าท่าแรกที่เรือเข้า กลายเป็นเมืองไทย แอบยิ้มยิ้มหน่อยๆว่าแอบดีใจด้วยโอเคได้แอบเที่ยวเมืองไทยก่อนกลับญี่ปุ่นก็ดีใจดีฮะนั่นแหละครับนั่นคือประสบการณ์ ไปรบครั้งแรกของจ่าจ่าคงทำให้ทุกคนผิดหวังแน่นอนเลยฮะเพราะทุกคนคงอยากจะฟังว่าโอ้ยจ่าบูจ่ายิงใครบ้างอะไรอย่างนี้ฮะถูกต้องเลยฮะมันนั่นคือประสบการณ์จ่าตรงๆเลยฮะเป็นประสบการณ์ที่ได้เจอเองแล้วก็ไม่ได้คิดว่าตัวเองจะไปอยู่ตรงที่ที่นั้นแล้วจ่าก็มีประสบการณ์รบครั้งที่2ก็ไปตอนที่เรียกตัวไปรบกับอิรัก แต่ก็ประสบการณ์ก็ไม่แตกต่างกันมากเท่ากับ สงครามแรกที่จ่าไปเพราะเราเป็นทหารเรือนะฮะ เลยไม่ได้มีอะไรบทบาทบูอะไรมากอย่างกับที่เราเห็นกันในหนังนะโอเคครับและสุดท้ายมานี้แล้วเราก็ได้ฟังประสบการณ์เข้าสู่การร่วมรบฟังแล้วชอบไม่ชอบยังไงคอมเมนต์มาได้ครับติชมกันได้ครับและอยากจะทำให้คลิปมีสาระและมีความสนุกไปในตัวยังไงวันนี้จ่าขอลาก่อนนะฮะแล้วยังไงอย่าลืม subscribe อย่าลืมกดไลค์ ช่วยจ่าหน่อยเถอะครับช่วยแชร์กันไปเยอะๆครับจ่าขอร้องแล้วครับอย่าลืมนะฮะ นะครับ นะครับ โอเคครับจ่าไปแล้วครับสวัสดีครับทุกคน